นมเหนียวค่ะ มันเป็นน้ำชาเขียวชาไทยโกโก้นมสตรอเบอรี่เดี๋ยวไปดูขั้นตอนของน้องคนสวยนะคะสวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ
น้องเมย์ค่ะพี่อยากรู้ว่ามันคืออะไรคะ
มันคือนมเหนียวอะค่ะ
นมเหนียวคือ
มันเป็นแบบเราเอา หัวนมอะค่ะ มาตีกันตีกันเพื่อให้มันเป็นนมเหนียวขึ้นมา
ค่ะ
เวลาเรากินกับนมสดอย่างเงี้ย มันก็จะอร่อยเข้ากันนะคะ มันจะเหนียวเหนียวนิดนึง
อ๋อมันจะเหนียวเหนียวเหนียวหนึ่งนี่ค่ะนะสั่งไปเป็นน้องโกโก้นะคะนี่น้องเขากำลังทำให้อยู่ค่ะแล้วปกติแล้วน้องชื่อน้องเมย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องเมย์ขายปกติแล้วน้องเมย์ขายอยู่แถวไหนคะเนี่ย
ขายอยู่ที่งานถนนคนเดินนะคะ ที่รังสิตนะคะแล้วก็ขายอยู่หน้าโรงเรียนค่ะ
นี่ค่ะวิธีการทำค่ะน้องก็จะคนนี้ก่อนนะคะ คนน้ำเหนียวกันค่ะแล้วน้องก็จะไปใส่น้ำแข็งค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วก็ใส่
นมสดค่ะ
นมสดค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะแต่น้องก็จะเติมนี่ค่ะโกโก้ที่ปรุงมาเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะพี่ๆขอบอกว่าน้องเขาขายแค่20 บาทเองค่ะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปกติแล้วคือน้องเมย์ก็จะขายหน้าโรงเรียนที่เดียวแล้วขายที่อื่นไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้ขายค่ะ แล้วก็ขายที่งานเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นงานตรงนี้จะมีทุกเดือนนะคะ
ค่ะแล้วทุกสิ่งอย่างที่รังสิตแล้ว
ทุกสิ้นเดือน ใช่ค่ะ
ค่ะนี่ค่ะน้องเขามีเดี๋ยวนะให้ดูทำอีกแก้วนะคะว่าทำยังไงค่ะน้องเมย์คนสวยค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้เอาเป็นไทยไทยหรือไทยนมนะคะ
พี่เขาค่ะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ
จับแก้วพี่
ชาไทยค่ะขั้นตอนทำนะคะน้องเขาจะผสมสูตรมาเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็จะใส่ในแก้วเลยนะคะนี่ค่ะ นมเดี๋ยว เราก็จะคนใส่แก้วก่อนนะคะแล้วก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็มาเติมค่ะแล้วก็เติมน้ำ อันนี้เป็นชา ไทยค่ะอันนี้ชาไทย ก็จะผสมน้ำนั่นไปค่ะพอดีเมื่อกี้ของน้าเป็นโกโก้ผสมค่ะอันนี้เนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วน้องเขาก็จะเติมอีกรอบนึงเอาแบบ เบาหวานถามหาแล้วจุกๆมาเลยค่ะ <laughs> แซวน้องเขาเล่นค่ะนี่ค่ะ นมเหนียวค่ะ ใครไปผ่านมาก็ลองแวะได้ค่ะน้องขายหน้าโรงเรียนประชาธิปัตย์ข้ามริมคลองเรานี่เองอะค่ะแล้วก็มีตอนถนนคนเดินของรังสิตค่ะ20 บาทค่ะน้องก็ขายไม่แพงอะ โอเคเลยอะค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อย นี่ค่ะนะให้ดูมีหลายสีเลย
ค่ะขอบคุณนะคะ
นมเหนียวนี่นะคะนี่ค่ะ
หมดไปหลายตัวแล้วนะคะ
หมดไปหลายตัวแล้วก็บอกแล้ว ช่องนาอย่ามาเร็วมาตอนเขาเก็บร้านนี่แหละดีที่สุดแล้ว <laughs> แต่เพิ่งเจอน้องอะค่ะมาหลายรอบไม่เคยเจอน้องเขาเลยร้านนี้จะน้องไม่ค่ะร้านนี้จะเปลี่ยนเรื่อยๆไหมหรือว่าจะอยู่ดูจะอยู่ตรงนี้ตลอด
เอ่อเปลี่ยนไม่ค่ะ คือจะเป็นล็อกเดิมล็อกเบอร์203ค่ะ แต่ว่าที่จะวนไปเรื่อย ต้องดูที่เบอร์ล็อกข้างบนเองอะ
อ๋อ <laughs>
ใช่
คือมาเที่ยวถนนคนเดินตามหน้าแม่ค้าสวยๆไว้ค่ะ
ค่ะ
<laughs> อย่าไปจำหน้าของ <laughs> นี่ค่ะเดี๋ย เราให้ดูนี่คือน้ำสตรอเบอรี่
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นมสดค่ะ
สตรอเบอรี่นมสดนะคะอันนี้ชาไทยนะคะ
ชาไทย ค่ะโกโก้
โกโก้ค่ะ
นมชมพูเผือก
นมชมพูเผือกนะคะ
จะมีโอริโอกับชาเขียวด้วยนะคะแต่หมดไปแล้ว
มีโอริโอกับชาเขียวด้วยแต่หมดไปแล้ว
ลูกค้าติดใจอร่อย
ลูกค้าติดใจอร่อยค่ะ พี่ๆค่ะเดี๋ยวถ้าใครแวะมาเที่ยวถนนคนเดินรังสิตจะจัดทุกสิ้นเดือนนะคะแวะมาชิมนมเหนียวกับน้องเขาเลยนะคะแม่ค้าน่ารักสวยๆจุกๆเลยค่ะไงคลิปนี้นะขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนสวัสดีค่ะ